อ่าผมพามาดูทุเรียนอินทรีย์ของผมนะฮะที่สวนของเราเนี่ยมีอยู่ต้นเดียวนะฮะ นะครับเพื่อนดูที่โคนเห็นไหม มีแต่หญ้ามีแต่รกมีแต่อะไรก็ไม่รู้ผมก็อัดแต่พวกปุ๋ยคอกนะครับนะแล้วก็ปุ๋ยสูตร เสมอนะฮะสิบหก สิบหกหรือไม่ก็สิบสาม สิบสาม แปด แปดอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คือ แต่จะไม่ใช่ยาฆ่าหญ้านะครับไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อรา นะครับพวกพูดง่ายสารพิษไม่มี อ่าสารพิษไม่มีแล้วกันนะครับ เนาะฆ่ามดฆ่าแมลงไม่มี เนี่ยหรือไปมีแต่มดมีแต่แมลงดีฮะเพราะว่าอะไรมามันทนมันผ่านร้อนที่แล้วมาได้มันทนมากนะเพื่อน โคตรทนเลยแหละ เนี่ยดูแล้วมันก็พัฒนาการ ก็ดีนะมันก็แตกเรื่อยๆ แต่มันจะไม่เขียวไม่เขียวเหมือน เอ่อไม่เขียวแล้วก็ไม่ใบใหญ่เหมือนที่เขาใช้เคมีเนาะ นะครับใบมันจะเล็กอย่างเงี้ย นะฮะแต่อึดถึกทนแน่นอนนะครับที่ใบมันเล็กเนี่ยเพราะว่า ผมใส่ปูนไดโนไมต์เยอะนะครับมันก็เลยทำให้ใบมันแข็งแมลงไม่ค่อยกิน นะฮะ หนอนก็ไม่ค่อยกวนเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าเกิดมีหนอนกวนผมก็ใช้บิวบิวเรียนะฉีดนะครับ เนาะแต่พวกตรงโคนเนี่ยผมก็ใช้เอ่อ ไตโคเดอร์มานั่นแหละทุกเดือนนะครับฝังฝังไว้ นะครับ ลาดลาดโรยโรยบ้างแล้วแต่จังหวะนะครับหรือไม่ก็มัดกับถุงนะเพื่อนยังเห็นร่องรอยถุงอยู่ปะเนี่ยผมมัดถุงไว้นะหาให้ดูดีกว่า เนี่ย ถุงเนี่ยเป็นถุงไตโคเดอร์มานะ ที่ผมอะ ผสมไปกับข้าวใช่ไหมแล้วผมก็มาผูกกับต้นเลยพอน้ำฝนมันตกปุ๊บอะ มันน้ำฝนมันก็ไหลเข้าถุงแล้วมันก็หยดลงไป ที่ต้นมันก็ไม่ตายเพื่อนอันเนี้ยคืออันเนี้ยดีมากเลยนะ คือแล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งคอยใส่ไงเนี่ยผมมัดถุงเนี่ย เอ่อแล้วมันก็อยู่ได้อยู่ได้ประมาณสามเดือนนะนี่ถุงอะสามสี่เดือนอะผมก็ใส่ทิ้ง นั่นแหละ นะครับแต่ว่าอันไหนอารมณ์ดีๆผมก็ผสมน้ำราดบ้าง หรือไม่ก็ เอาฝังไปในดินบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ครับมันง่ายๆนะครับไม่ยากเลย นะครับมาถามว่างามไหมไม่งามแต่ผมพอใจ <laughs> นะครับเพราะว่ามันผ่านร้อนที่แล้วมาได้เนี่ย มันไม่ตายแล้วฮะเพราะถ้าใช้เคมีอัดๆจ๋าๆมันต้องเคมีอย่างเดียว และไอ้คนปลูกอ่ะคนกินอ่ะมันจะตายมันจะตายผ่อนส่งมันไม่ตายทันทีหรอก นะครับ ฝากไว้เป็นข้อคิดแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ